ชีวิตเรามีค่ามากนะครับ การที่เราจะเข้าถึงคุณค่าจนรู้สึกว่าเออชีวิตมันมีค่ามากจริงๆเนี่ย มันมีช่องทางหนึ่งครับ ก็คือการที่เราเนี่ย ไปเข้าถึงกิจกรรมอะไรบางอย่างได้นานพอ จนจนเกิดประสบการณ์ เกิดการเรียนรู้นะครับ เกิดทักษะฝีมือ มีความรู้ความสามารถ จุดสำคัญนะครับ ในการไปผ่านกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย เราไปถึงจุดที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นข้อแตกต่าง ที่เรารู้ได้เองนะครับ แปลว่าอะไรครับ มันออกแบบได้นะครับ เราจะไปทำอะไรเนี่ย ประสบการณ์บางอย่างนะครับ ส่งผลเสียกับเรา ประสบการณ์บางอย่าง ส่งผลดีกับเรา สามารถที่จะไปลงรายละเอียดไปบอกสอนตนเองได้ ไม่ได้อวดเก่งนะครับ เพียงแต่เพ้อฝันว่า ลำพังตัวผมเองเนี่ย ออกแบบประสบการณ์มาให้ตนเองผ่านเนี่ย บางทีมันอาจจะ ไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์นัก แต่ทีมที่ เข้าใจถึงหลักการนี้ แล้วเราจริงใจต่อกัน เรามาร่วมออกแบบประสบการณ์ เพื่อยกระดับชีวิตของเรา เป็นการติดเครื่องกรรมดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย อืม มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะขออนุญาตนะครับ บอก เป็นการแนะนำแบบสบายๆนะครับ เผื่อมีพวกเราที่สนใจว่าอยากจะลองสักตั้งหนึ่ง ในการที่ เออ เราจะใช้ชีวิตไปแบบเดิมๆก็ได้ หรือเราจะมาลองสักตั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่สามชุดนะครับ ชุดแรกนะครับ ผมอ่านให้ฟังเลยนะ ก็คือการที่เราไปจริงใจครับ เพื่อไปก่อตัว คุณสมบัติสามกลุ่มนี้มาใช้งานนะครับ ไปเพิ่มพลังให้กับมัน แล้วนำมาใช้งาน กลุ่มแรกก็คือคุณสมบัติประเภทที่เป็น อารมณ์ความรู้สึก ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะก่อตัวเป็นพลังดี ถ้าใครที่ไปดูเรื่องจักระ ดูเรื่องพลังดึงดูด ดูเรื่องการที่เราสนใจใส่ใจ เกิดฌาน เกิดการรวมพลังจิต รวมพลังใจนะครับ จนกลายเป็นโพชฌงค์ จนกลายเป็นการบรรลุการเข้าถึงอะไรบางอย่างนะครับ ในศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธเนี่ย ก็จะเข้าใจได้ง่าย นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง จากนั้นครับ กลุ่มที่สองครับ คือการที่เราไปพัฒนาสติปัญญา ซึ่งลูกๆของมันก็จะมีความกล้าหาญ การที่เรากล้าเผชิญ การที่เราอึด การที่เราอดทนนะครับ การที่เราฟันฝ่าไม่ย่นย่อ ต่ออุปสรรคต่างๆของชีวิต จากนั้นครับ กลุ่มที่สาม คือการที่เราไปเข้าถึง พลังปรารถนา นี่คือความต้องการของเราจริงๆ การที่เรายอมรับและใช้งาน เราเรียนรู้เราคุ้นเคย กับการใช้งานทั้งสามพลังนี้ อยู่เสมอนะครับ จริงใจกับมันหน่อย มี มีการเอาจริงเอาจังเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ คนที่ลองก็จะรู้ได้เองครับ ขอผ่านชุดที่หนึ่งนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปครับชุดที่สอง คือการที่เราหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาครับ แล้วเห็นความแตกต่างของพัฒนาการ จากการลองชุดที่หนึ่ง คือชีวิตเราเองครับที่เราจะรู้ดี และทำได้ดียิ่งขึ้น ในสิ่งที่เราทำนั่นแหละนะครับเรารู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น มันเกิดสภาพที่อินไปกับมัน เราเลือกได้ครับว่า เราเราจะอินไปกับอะไรนะครับมันเหมือนกับอาจารย์เฉลิมชัยที่อิน ไปกับการวาดภาพและประติมากรรมต่างๆโอ้โหเป็นอย่างไรครับ พลังของการที่เราไม่ได้อินกับอะไรสักอย่าง กับการที่เราอินกับอะไรสักอย่างนะครับมันก่อตัวมันงอกงาม มันเป็นสิ่งที่อยู่ใน ปมประสาทระบบประสาทสมองของเราด้วยนะครับ มันมีการหลั่งสารเคมีอะไรบางอย่างด้วยนะครับ ข้อที่เป็นน่าเป็นห่วงก็คืออะไรครับ เรากำลังอิน กับอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ได้ส่งผลดีจริงๆกับชีวิตของเราอยู่หรือเปล่าอันนี้ต้องไปบอกสอนตนเองนะครับ ต่อไปครับชุดที่สามครับ ก็คือการที่เราครับ ไป ด้วยตนเองนะครับในการที่จะ นึกภาพ ทำคนเดียวมันได้แค่ไหนนะครับ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อน ไปคนเดียวไปได้ไวแต่อยากจะไปได้ไกลไปได้เลิศเนี่ยนะครับเลิศหรูเนี่ย มีพวกนะครับมีคอเดียวกันไปด้วยกันดีกว่าไหมนะครับเพ้อฝันครับที่จะเห็นใครสักคนเนี่ยหยิบกระดาษปากกามา แล้วมาทำทั้งสามชุดนะครับ ชุดที่สามเนี่ยคือการที่เราไม่ได้สักแต่ว่ากินข้าวไม่ได้สักแต่ว่าหายใจ ไม่ได้สักแต่ว่ามองหน้าคนที่อยู่ใกล้นะครับ แต่เราเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของลมหายใจ หนึ่งครั้งเห็นคุณค่าของ ข้าวที่เรากินหนึ่งคำน้ำที่เราจิบนะครับ เราเริ่ม ใส่ใจสัมผัสรู้เข้าถึงลึกซึ้ง ในคุณค่าต่างๆรวมถึงการที่เราจะรู้ว่าชีวิตเราเนี่ย ที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เงินอำนาจกินกามเกียรติกิเลสตัณหา ราคะอุปทานนะครับ โลภโกรธหลงเนี่ย ส่งผลต่อเรามากน้อยแค่ไหน ระบบสมมุติของโลกเนี่ยส่งผลกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ การที่เราเข้าถึงด้วยตนเองนะครับระบุเพื่อนำให้นำไปก่อ ก่อเกิด ประโยชน์อย่างชัดเจนกับตัวเราเนี่ย เราจะไปถึงจุดที่รู้ได้เองว่าชีวิตที่เจริญมั่นคงมั่งคั่งดีจังยิ่งขึ้น ยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ อยากแชร์กันครับแน่นอนครับคนเราเวลาเจอกันเราจะทักทายกันก็ได้ เราจะต่างคนต่างทำงานใช้ชีวิตต่างมีบทบาทหน้าที่ของของเราไปก็ได้ แต่คนที่ไปเคลียร์ตนเอง ไปเข้าถึงอะไรบางอย่างไปเกิดการลงตัวเกิดการก่อตัวอะไรบางอย่างดีๆนะครับ พวกเราเหล่านั้น ที่ ได้ลองนำคำตอบ มานั่งคุยกัน หยิบกระดาษปากกามาทำการบ้านสามชุดนี้ด้วยกันนะครับ วิถีชีวิตครับ ถ้าผมบอกว่ามีวิถี ถ้าผมเอ่ยชื่อว่านะครับ วิถีผิดพลาดบกพร่องสะสมหมักหมมที่หักเหต่อเนื่องมายาวนาน กับชีวิตของเรานะครับซึ่งบางคนเนี่ยไปเคลียร์ไปคลิกกับตนเองแล้ววิถีที่เรามาเคลียร์มาคลิกร่วมกันนะครับ เราสามารถ มาพัฒนาอาหารที่เราจะกินให้ดียิ่งขึ้น เราพัฒนาการที่จะมาหาเงินทำงานใช้ชีวิตมีกิจการมีชุมชนของเรานะครับมีสินค้าและบริการมีแหล่งท่องเที่ยวร่วมกันที่ดียิ่งขึ้นมีระบบครบวงจร smart home smart farm ที่ดียิ่งขึ้น ในหมู่พวกเราเป็นเกมเป็นละครชีวิตเป็นวิถีชีวิตของเราอะ ที่ดียิ่งขึ้น เราสามารถที่จะพัฒนาการอยู่เล่นเสพ การเสพสัมผัสผ่านโลกของพวกเรากันเอง ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทุกอย่างครับวิทยาการนะครับ เรามีการเรียนรู้ได้เรามีการชมการเชียร์กัน การเสริมแรงนะครับ ความเป็นเรานะครับจะช่วยให้ความเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย เป็นไปได้ง่ายกว่า การที่เราเข้าใจหลักการทดลองวิจัยพัฒนาร่วมกันนะครับ มันคือการชมการเชียร์กัน มันคือการจัดให้สะดวก จัดเป็นสถานีเข้าจุดนะครับไม่ได้อวดเก่งนะครับ ทำคนเดียว มันยากเนาะ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาทำร่วมกันนะครับแต่คนที่ไปเคลียร์ไปคลิก กับอะไรบางอย่างจริงๆนะครับ วิถีนุ่มนวลละเอียดลึกซึ้ง ที่จะนุ่มนวลละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น ในทุกประการของชีวิต มันคือชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งครับ เราฝันได้ครับมันเหมือนกับ ไม่เคยมีสมาร์ทโฟนมาก่อนไม่เคยมีรถยนต์มาก่อนแต่ก็มีคนที่คิดทำมันขึ้นมา แต่มันอาจจะง่ายกว่าเยอะนะครับทุกวันนี้เนี่ย วิทยาการ มุมมองของคนนะครับ คนทำได้เยอะมากนะครับทั้งหมดขึ้นอยู่กับการผสมผสานและช่วยกันนะครับ ผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย คนที่เคยโฟกัส กับพลังดีนะครับกับพลังสติปัญญาคนที่ไม่เคยไม่ย่นย่อโดยง่าย คนที่รู้จัก ตรวจสอบความต้องการของตนความอยากของตนกลั่นกรองพัฒนามาเป็นเป้าหมาย มาปักหมุดวางแผนทำเป็น step เป็นขั้นเป็นตอนจากจุดเริ่มต้นในตอนนี้นะครับลงรายละเอียดไปตามลำดับ ทุกท่านครับ กลุ่มคนเหล่านั้นครับที่มารวมตัวกัน สร้างสรรค์ติดเครื่องกรรมดีไปด้วยกัน มันคือชุมชนของพวกเราที่เรามองหน้ากันแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น คนที่เคยผ่านประสบการณ์ของการเข้าถึงรู้ซึ้งคุณค่าของสิ่งต่างๆ คนที่ไม่ได้ผลาญเวลา เอ้ย ว่างๆ ผลาญเวลาไปกับจอไปกับการเล่นนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร แต่คนที่เคยกำหนดกิจกรรมที่มีคุณภาพมาผ่านได้นานพอ ถึงจุดที่เราจะเข้าถึงลึกซึ้งอะไรบางอย่าง ถึงจุดที่จะเกิดการเรียนรู้เกิดประสบการณ์ เกิดทักษะฝีมือเกิดคุณค่า จากจุดทั่วๆไป มันติดตั้งได้มันก่อตัวได้ เราไปถึงจุดที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับ ไม่ได้บอกว่าคนที่ทำเหล่านี้เป็นยอดคนหรืออะไรนะครับ เพราะอะไรครับ ทุกคนทำได้ครับ นึกภาพเราไม่รู้จะทำอะไรครับ เราไปเลื่อนเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆเลย กับคนที่ออกแบบอะไรเป็นกิจจลักษณะ แล้วไปถึงจริงๆ มันไม่ได้ง่ายนะครับ กว่าจะเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์กว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด กว่าจะเป็นวอร์เรนบัฟเฟตต์กว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ กว่าจะเป็นคนที่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย มันไม่ได้ง่ายหรอกนะครับ แต่ประเด็นของมันคืออะไรครับ มันคุ้มค่า แต่การที่เรามาช่วยกันทำให้มันสะดวกทำให้เป็นเราจริงๆ ไม่ต้องไปเพ้อฝันว่ามันจะเกิด smart home smart farm เกิดระบบครบวงจรดึงทรัพย์จากพระอาทิตย์มาใช้นะครับ เกิดเป็นบริษัทเป็นกิจการเป็นเกมเป็นละครชีวิตที่ดีนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีประเทศไทยเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะครับ เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันดีจังดียิ่งขึ้นนะครับ การที่เราไม่ต้องดิ้นรนพัฒนาในการแข่งขันทางเศรษฐกิจมากนัก แต่เราสามารถที่จะเป็นชุมชนพอเพียงพึ่งพาตนเองและกันเองได้ครบวงจร แล้วยังพร้อมที่จะเชียร์กันเสริมแรงกัน ผสมผสานความรู้ความสามารถที่แตกต่างหลากหลายไปด้วยกันนะครับ คือเราไม่ได้แค่มาทำงานไง แต่เราจัดระบบงาน เราไม่แค่ไม่แค่ทำงานและจัดระบบงาน แต่เรายังพัฒนาการวิจัยพัฒนาเรียนรู้นะครับ ทดลองซักซ้อมได้นะครับ เราไม่ได้แค่ทำงานและวิจัยพัฒนาอย่างเดียว แต่เรายังสามารถยกระดับอารมณ์ความรู้สึกมุมมองการรับรู้ประกอบการคิดพูดทำยกระดับจิตวิญญาณของเรา สร้างการเสริมแรงสร้างบรรยากาศในการร่วมงานร่วมใช้ชีวิตที่ดี เรายกระดับการอยู่เล่นเสพการเสพสัมผัสผ่านโลก ร่วมกัน มันคืออะไรครับ มันคือทั้งการทำงานและการสร้างสรรค์ และเสพผ่านโลกใบนี้ ผมถึงเรียกรวมว่ารวมพลังครับ ติดเครื่องกรรมดีไปด้วยกันนะครับ สบายๆครับ ไม่ได้มีปัญหาครับ ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกโอ้โหกว่ามันจะเป็นเครื่องแรกนี่มันยากนะนะครับแต่คนที่เขาไปติดเครื่อง การยกระดับพัฒนาสมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่องเขามีทีมวิจัยนะ เชื่อผมไหมล่ะรถยนต์ก็เหมือนกันนะครับเขามีทีมวิจัยนะครับ รถยนต์ยี่ห้อใดที่วิจัยได้ดีวิจัยรุ่นได้ดีวิจัยระบบผลิตสายพานการผลิตได้ดีนะครับลด cost ลดต้นทุนเพิ่มคุณค่าให้กับรถยนต์ เขาก็ได้เม็ดเงินมหาศาลเข้าถึงคุณค่ามหาศาล แต่นี่เราเริ่มต้นจากอะไรครับ อาหารที่ดีครับอากาศที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเราต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานสบู่ของพวกเรา สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราการปรุงดินของพวกเราระบบครบวงจรของพวกเราจากนั้นครับ การที่เราเข้าถึงพลังพลังดีที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลักจักระกลไกเครื่องมือต่างๆนะครับจากวิดีโอหมายเลขต่างๆเนี่ย เราก็จะยกระดับทั้งปวงเนี่ยให้ก้าวล้ำยิ่งยิ่งขึ้น ที่เหลือทั้งหมดคืออะไรครับ ฝากหลักธรรมพื้นฐานง่ายๆชุดหนึ่งนะครับก็คือการที่คนเราเนี่ย เคารพและจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น การที่คนเราครับ ไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่นแต่นี้ก็ต้องเลือกหน่อยนะครับจากนั้นครับก็คือการที่เราพร้อม ทำกายทำใจทำบรรยากาศสภาพแวดล้อมองคาพยพให้พร้อม ต่อการที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นต่อโลกใบนี้ครับให้พวกเราที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ครับเราได้เกิดเสพผ่านโลกและสร้างสรรค์วิถีที่ดีเอาไว้นะครับมันคือการติดเครื่องกรรมดีขอบคุณจริงนะครับทุกคนที่ฟังจนจบวิดีโอนี้